เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LenRaiKarn Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Jurassic World Evolution นะครับ หลังจากที่ผมสร้างเจ้าไทรเซราทอปนะครับ มาเป็นเพื่อนกับเจ้านกกระจอกเทศแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็มีร้านฟาสต์ฟู้ดเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม ตอนนี้ร้านฟาสต์ฟู้ดของผมเนี่ยคนเข้า 20 คนแล้วนะฮะแต่เนื่องจากว่าเรายังเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เราจะขายไดโนไบต์นะครับ ในราคาที่ ค่อนข้างเอากำไรนิดนึงนะครับผม แต่ว่าต้นทุนถูกนะครับ เพื่อให้ เราสามารถมีเงินไปใช้จ่ายได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็สร้าง ส่วนอื่นกันต่อเลยนะ ตอนนี้เรามี ห้องน้ำแล้วก็ฟาสต์ฟู้ดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เงินเราเหลือแค่120,000เอง ยังซื้ออะไรมาเพิ่มไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวรอให้เป็น130,000นะ แล้วเราจะได้ร้านขายของที่ระลึกเพิ่มมา1อันนะครับผม มาแล้วเงิน130,000นะครับ ตอนนี้เราได้ร้านขายของที่ระลึกนะครับ นี่แหละสิ่งที่จะทำกำไรให้กับสวนของเรา วางมันไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะ ผมว่า นี่แหละ ปึ้งเข้าไป ตรงนี้ได้ไฟพอดีเลยฮะ เรียกได้ว่าตรงนี้นี่เห็นภาพเลยเป็นย่านอุตสาหกรรมเลยนะครับ ตรงนี้ แบบว่าร้านยานเดินถุย ร้านขายเสื้อนี่ต้องมาแล้วอย่างงี้ ร้านขายของที่ระลึกก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นย่านช้อปปิ้งของเรา ตอนนี้เราก็ไปหาเงินกันครับ ส่งทีมไปสำรวจขุดหาฟอสซิลนะครับ เผื่อได้หินมาขาย นะครับ อาจจะได้สักแสนสองแสน <laughs> เอามาต่อทุน ตอนนี้เงินเราเหลือ 40,000 แล้วอะเรียกได้ว่าจะเจ๊งแล้วครับ <laughs> จะเจ๊งแล้ว ยังไม่เจ๊งหรอก เพิ่งสร้าง เราใช้ทุนในการสร้างไอ้นี่ไปนะครับ พวก ห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกนะผม ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวคนจะต้องมาเยอะขึ้นแน่นอน
Find the perfect
เห็นไหมดูจาก
our new souvenir shop.
ระเบียงชมไดโนเสาร์นะครับ ที่มีผู้ชมอยู่1คนถ้วน <laughs> แต่ว่าคนเดินเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้นี่เป็นไงล่ะ แบบคนเดินยั้วเยี้ยเลย ผมว่าเดี๋ยวเงินก็มา เดี๋ยวเงินก็มา นี่ตอนนี้เงิน 50,000 แล้ว จาก 30,000 เมื่อกี้นะฮะ เริ่มมาขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าได้ผล อุ้ย 60,000 แล้ว กำลังมาว่ะครับ เห็นแววรุ่งเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ให้หน่วยสำรวจของเรานะครับ บินไปหาฟอสซิล ในประเทศสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเราจะมาแอบตามไปดูกันนะครับ ว่าเขาจะบินไปเส้นทางไหนนะครับ เราอยากรู้เส้นทางการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มากเลยว่า เขาจะพาเราบิน ไปหาฟอสซิลยังไงนะครับ คือผมอยากรู้ว่ามันจะหายไปตอนไหนแค่นั้นแหละ เราจะได้เห็นฉากการหายไปของเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า อันนี้คืออยากรู้มาก ถึงกับต้องบินตามมาดูอะ เอามันสุดแค่นี้แล้วครับ คือไปต่อไม่ได้แล้วอะ แต่ว่าเราก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวขยับมุมมาว่ามันหายไปตรงไหน คือ น่าจะบินข้ามเขานะ บินข้ามเขาแล้วแบบหายไปอะไรอย่างงี้ หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ หายไปไหนแล้ว อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ อยู่ตรงนั้นนะผม เอาละ ข้ามเขาไหม ฟืบ หายไปแล้วครับผม ยังไม่ทันข้ามเขา โอเค เรารู้แล้วว่าเขาบินไปอีกฟากของเกาะนะฮะ มาถึงพื้นตรงนี้นี่ <laughs> พูดถึงเนี่ยผมค่อนข้างจะขัดใจอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันกดต่ำเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะมาปรับพื้นที่แถวนี้นิดนึงนะ ให้มันดู smooth แน่นอน สำเนียงเป็นไร <laughs> ออกมาครับ อันนี้กดลงได้ไหม ค่อยๆกด ให้มันดู slope หน่อย มันจะได้แบบ ไม่ไอ้นี่เกินไป มันชันเกิน <laughs> สงสารคนเดินมากเลย มันดูเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งนะครับ เราปรับปรุงครับผมดีขึ้นดีขึ้นนะ ตรงนี้ โอ๊ย แต่ตรงระเบียงชมวิวมันดู สูงเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราตกแต่งด้วยสีหินนะครับ เฮ้ย อย่าผวนนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้โห เป็นปื้นเลยว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องใส่เป็นอย่างนี้ครับ ใส่ให้มันล้อมรอบ เหมือนแบบ เอ้ย ตรงนี้ชันนะ ตรงนี้สูงนะ นะครับ จะได้ดูแบบ มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะ เดี๋ยวลบ ตรงนี้ไปนิดนึง ใช้ได้ ผมว่าเราต้องมีต้นไม้ซะหน่อย โอ้ย แต่ก็ดีนะ ดูร่มรื่นขึ้นเยอะเลย ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวนะผมเห็นมันมีปรับแต่งทัศนียภาพได้นะครับผม อยู่ตรงไหนว่า นี่ไง ใส่ต้นไม้ซะหน่อย เอ้ย ใส่ก้อนหิน ก้อนหิน โอ้โห เฟี้ยวเลย นี่เลยฮะ ตกแต่งด้วยก้อนหิน ให้รู้ว่าเป็นพื้นที่สูง สูงชัน ชันขนาดต้องมีก้อนหินน่ะ <laughs> เฮ้ย ดูดีขึ้นเยอะเลยว่ะ ใช้ได้ นี่ไง คิดถูกเลยครับ ที่เอาเงินมาปรับพื้นที่ เงินเหลือ 80,000 แล้ว <laughs> ซื้อต้นไม้มาปักอีก อ๋อ เพิ่มความสวยงาม ดูดี เอาละครับ ครั้งนี้เราก็จะถึงเวลาที่เราจะต้องเพิ่มจำนวนไดโนเสาร์แล้วนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะเพิ่มไดโนเสาร์สัตว์กินเนื้อขึ้นมานะ แต่ว่าที่ฟักไข่เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ของสัตว์กินพืชนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยปิ๊งไอเดียหนึ่งออกมานะครับผม เราจะสร้างเป็นรั้ว สำหรับกั้น แล้วก็ แบ่งฝั่งให้มันนะครับ ว่ามันมีสัตว์กินเนื้อกับสัตว์กินพืชนะครับผม โดยการเราจะทำแบบนี้ฮะ เราจะสร้างรั้วสำหรับกั้นสัตว์กินพืชมาก่อน เป็นโซนสำหรับ ฟักไข่มานะครับ เราก็จะ ให้มันอยู่ในโซนนี้ก่อน ตรงนี้ตรงๆไม่ได้ อ่ะ โอเค พื้นที่มัน เล็กไปหรอ มีสิ่งกีดขวางนะผมไม่ได้ว่ะ ต้องสร้างเพิ่มออกไปอีกหน่อยนะครับ สักประมาณนี้ก็พอแล้วก็ดึงมา ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ก็ได้มั้ง โอเคครับนี่เราจะให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับพอใครเกิดมาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาแบ่ง พื้นที่สำหรับสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อ โดยการแบ่งครึ่งเลยนะครับไปเลย แบ่งปึ๊ด ให้ไดโนเสาร์กินพืชเดินเข้ามาก่อน <laughs> โอเคมันเดินไปซ่าฝั่งนู้น ปักลงไปในน้ำนะครับรั้ว ไป ปักไปให้สุดขอบ เอาสักตรงนั้นแล้วกันเห็นชัดดี แปะ ปึ้งเข้าไป เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็แบ่งสำหรับสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันเดินออกไปได้อะครับเราก็ต้องสร้างประตูใช่ไหมฮะ ถ้าสัตว์กินพืชมาเราจะเปิดฝั่งซ้ายถ้าสัตว์กินเนื้อมาเราจะเปิดฝั่งขวาให้มันเดินออกมาเองนะครับเท่านี้เราก็ไม่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการขนส่งแล้วนะฮะ เราก็แบ่งเป็น2ฝ่ายชัดเจนแล้วก็สร้าง อัศจรรย์สำหรับชมให้กับผู้ชมได้ทั้ง2ฝ่ายใครอยากดูสัตว์กินพืชก็เดินมาทางซ้ายถ้าอยากดูสัตว์กินเนื้อให้เดินไปทางขวาโอ้โหสุดยอดแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ความสูงชันมันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เงินในการปรับพื้นที่เยอะหน่อย ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นต้องไปค้นหาฟอสซิลนะครับเพื่อเอาเงินมา สำหรับใช้จ่าย ก่อนนะครับ ไปเลยเพื่อนหาเงินมาให้เยอะๆสำหรับการเปิดสวนสัตว์เนี่ยนะครับนอกจากการเงินแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาใส่ใจสัตว์ที่เราเลี้ยงด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้คือตารางความสะดวกสบายของน้อนๆนะครับผมถ้าเกิดเราทำให้น้อนๆไม่พอใจเนี่ยเราก็อาจจะโดนพังกรงและหนีออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลน้อนๆให้ดีที่สุด ตอนนี้เราก็ หาฟักไข่ไดโนเสาร์ที่มัน เรียกได้ว่า มีการปรับแต่งสีนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ผู้ชมเนี่ยตื่นตาตื่นใจกับ ไดโนเสาร์ใหม่ของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการปรับแต่งพันธุกรรมเพื่อดึงดูดความน่าสนใจ นะฮะเรามาดูกันว่าเราใส่สีใหม่ให้กับ เจ้า สตูดิโอไมมัสแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับผมช่างน่าตื่นเต้นจริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ มาแล้วครับผมโอ้โหน้อนๆสตูดิโอไมมัสสีทะเลทรายนะครับผมสีออกเหลืองๆมีลายพาดด้วย ว้าว บอกเลยว่าสวยนะครับสีนี้เดี๋ยวเราจะมา test ประตูกันเลยนะว่าใช้ได้จริงไหมเราเปิดประตูปุ๊บ น้องเขาก็วิ่งออกมาเลยนะครับผมว้าวเป็นไงทีนี้เรา น้องมันก็มีฝูงนะครับเดินมาเจอกับอีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งนี่เป็นตัวปกติเราสั่งปิดประตูแป๊บเดี๋ยวน้องมันวิ่งกลับเข้าไป ทำความรู้จักกันไว้นะเอ้ยมันกำลังเข้าสังคมครับผม เห็นมีเพื่อนคุยแล้วก็สบายใจ อย่างนี้เห็นสัตว์เราสบายใจแล้วก็โอ้เรียกได้ว่ากิจการก็รุ่งเรืองนะครับตอนนี้ คนเดินแบบพลุกพล่านพลุกพล่านเลยตอนนี้ ใช้ได้ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 470,000 แล้วนะครับจากการที่ เราสร้าง เจ้าสัตว์ลายใหม่ขึ้นมานะครับผมตอนนี้เราก็แผนในการที่จะสร้างสัตว์กินเนื้อเราก็มาแล้วนะฮะ เอาเงินเนี่ยมาสร้างไอ้นี่ก่อนเลย ระเบียงชมไดโนเสาร์นะครับเอาไว้ช่วงนี้แล้วกัน หรือว่าทางนี้ดีวะ นี่แหละ เรียกได้ว่าครอบคลุม สร้างไว้ปุ๊บเนี่ยเห็นเลยครับว่าไดโนเสาร์อยู่ไหน นี่เราก็จะสร้างถนนนะครับเพื่อให้มันเชื่อมไปกับถนนหลัก ถ้าจะเข้ามาดูสัตว์กินเนื้อนะเราต้องเข้ามาทางนี้นะครับ ตรงไป นี่เลยอยู่ใกล้กว่าสัตว์กินพืชอีกนะเนี่ย เรียกว่าจุดขายเลย อันนี้ คือลงมาจากรถไฟเนี่ยคือเลี้ยวซ้ายมานี่เจอเลยครับสัตว์กินเนื้อ แน่นอน โคตรเอาเหลือง ผมชักอยากจะ เลี้ยงทีเล็กซะแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตอนแล้วเราก็สร้างประตูสำหรับให้นักสำรวจอุทยานนะครับ ให้ฝ่ายอุทยานเราเข้ามาให้อาหารหรือว่าซ่อมแซมกรงได้ สักแถวนี้แหละฮะ อาจจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่ป่าออกซะหน่อย โอ้นี่ผมเห็นเลยเนี่ยถ้าเคลียร์พื้นที่ป่าเสร็จนะครับเราสามารถแบบว่า สร้างเป็นร้านขายของที่ระลึกโอ้ร้านขายเสื้อผ้าห้องน้ำโอ้โหเงินเงินเงินทั้งนั้น เงินไหลมาทั้งนั้นเลยฮะจังหวะนี้เราเคลียร์พื้นที่เลยรีบเคลียร์ สุดเจ๋งเอาละวะตรงนี้วะ ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ สวย พื้นที่ดีอะไรขนาดนี้ มาวะครับ ก่อนอื่นเนี่ย โรงไฟฟ้าต้องมา ต้องจัด เราไม่มีไฟฟ้าครับตอนนี้เราสร้างไว้ก่อนแล้วก็เอาไปเชื่อมกับเสานู้นโอ้ไม่ถึงไหม เดี๋ยวเราไปซิกแซกมาทางซ้ายสักหน่อยแล้วกันนะ ให้มันดึงมาทางนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็เชื่อมกับเส้นนู้นเรียบร้อยระเบียงชมไดโนเสาร์เรามาแล้วนะครับผมตอนนี้ ทีนี้ก็ยังเหลือที่ให้อาหารแล้วก็ตัวไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ตอนนี้เรามีระเบียงแล้วแต่ว่าเราไม่มีไดโนเสาร์อะดิ แต่ว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันยังสร้างไม่ได้นะครับผมตอนนี้ผมมีเงินแค่ 400,000 เองแต่ว่าไดโนเสาร์สัตว์กินเนื้อที่เราต้องสร้างเนี่ยมันต้องใช้เงิน 700,000 นะครับ ค่อนข้างแพงเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างรอเราจะ ใช้สัตว์กินพืชหาเงินนะครับแล้วเราก็ จะค่อยๆทำการปรับพื้นที่สำหรับที่อยู่ของสัตว์กินเนื้อนะครับผม ตอนนี้เราจะทำให้ พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ราบนะครับราบแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับเพื่อที่จะทำให้วิวในการมองเห็นของ ของผู้ชมเนี่ยชัดเจนเห็นไดโนเสาร์ได้แบบ ชัดแจ๋วนะครับผม โอ้แต่ การกดพื้นที่ลงไปนี่ก็ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคค่อยๆกด ตรงนี้ทำให้เรียบๆครับทำให้เรียบๆไปก่อน คือจุดประสงค์คืออยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาปุ๊บมองจากสถานที่ชมวิวแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโอ้เห็นชัดเจนหมดเลยอะไรอย่างงี้ น่าจะพึงพอใจนะครับประมาณนี้ ได้อยู่เดี๋ยวกดตรงนี้ให้มันเป็นแอ่งลงมา เพื่อที่ไดโนเสาร์มันตัวใหญ่ฮะมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ เห็นจากมุมแบบสูงเลยมองลงไปนี่คือลาบลงไป เฟี้ยว นี่แหละครับผมว่าน่าจะพอได้ อาจจะต้องตกแต่งซะหน่อยเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องใส่ที่ ให้อาหารไว้ก่อนเอาไว้แถวๆนี้แล้วกันผมอยากวางไว้หน้าประตูเพราะว่าแบบมันจะให้อาหารง่ายครับ ถ้าเอาเข้าไปวางลึกเนี่ยเดี๋ยว เราจะเข้าไปแล้วโดนกินเอง วางไว้หน้าประตูแล้วก็ วางไว้ใกล้กับสถานที่ของ คนดูด้วยนะครับเพราะว่าเวลาสัตว์ มากินอาหารเนี่ย คนดูก็จะเห็นเต็มๆนะครับนี่ใส่เหยื่อสดวิ่งได้ไปด้วย เพื่อความเพลิดเพลินของเจ้าสัตว์กินเนื้อนะครับจะได้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังออกล่าอยู่ ใช้อันเดียวก็พอมั้งเพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงเลี้ยงได้แค่ตัวเดียว <laughs> มันใช้เงินตั้ง 700,000 ในการสร้างครับตอนนี้ก็ปรับปรุงพื้นที่ไปพื้นที่มาเนี่ยเหลือแค่ 200,000 แล้ว <laughs> เงินจะหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเรา สร้างเจ้าเซราโทซอรัสซึ่งเป็นสัตว์กินเนื้อออกมาได้เนี่ย โอ้ไอเงิน 700,000 ที่ใช้ไปเนี่ยผมว่า คนน่าจะสนใจแบบเยอะมากนะครับ
This is Lambert,
การถ่ายภาพที่กล้าหาญใช้กล้องของทีมเจ้าหน้าที่เพื่อถ่ายภาพเซราโทซอรัสกำลังดื่มอย่างน้อย1 ตัว
head of security. Yours, theirs, and welcome to the islands.
อุ้ย เงินรางวัล 170,000โอ้โห
So here's our basic design.
อยากได้
We want to keep our animals under control
งั้นเราต้องรีบ
while simultaneously encouraging instinctive
สร้างเจ้าเทราโทซอรัสแล้วครับเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปนะครับผม
because these animals have potential as combatants.
โอ้โหแต่ราคา
Look,
นี่ครับเซราโทซอรัส
everyone's fear object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park.
500,000 550,000 นึกว่า 700,000แต่ก็แพงอยู่ดี ตอนนี้เท่าไหร่ตอน
But we can't exploit them globally without taking some chances.
นี้ 140,000 ครับผม ต้องรออีกพักหนึ่งเลยฮะ เอาละครับระหว่างรอเงินนะครับผมเราก็จะมาตกแต่งสถานที่ของสัตว์กินเนื้อนะครับเพื่อให้มันดูแบบว่าดุดันขึ้นนะครับโดยการใส่หินเข้าไป โอ้โหเป็นไงพอใส่ลายหินเข้าไปนี่คือ ดูดุขึ้น ดุขึ้นเลยครับผม นี่เป็นไงล่ะแล้วเราก็ใส่ตรงระเบียงอัฒจันทร์นะครับให้มันดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันสูงนะจ๊ะมันสูงปีนขึ้นมาไม่ได้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปฮะดูดีนะครับดูมีมิตินะ ใช้ได้เลย ถึงสวนของเราจะยังไม่มีสัตว์กินเนื้อนะครับ แต่เหมือนลูกค้าเราจะแบบรอไม่ไหวแล้วครับผม คือแบบไหนขอเดินมาดูหน่อยสิ โอ้โห แล้วทางขึ้นแบบ <laughs> อย่างชัน นี่มีคนยืนดูอยู่ด้วยนะครับเนี่ย คือแบบ อ๋อ แม้แต่ดูเปล่าๆก็ยังดูได้ เป็นสถานที่เฉยๆแบบไม่มีอะไรนะครับผม คนก็ยังมาดูกันนะฮะ เอาแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เวลาที่ทุกท่านรอคอยแห่ก็มาถึงแล้วนะครับผม มันก็คือ ไทรเซราทอปไม่ใช่เซราโทซอรัสนะครับผม ผมสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เปิดออกมาด้วยเพลงเปิดอลังการงานเสื่อง งานเสื่องเลย ทีนี้เราก็ได้ เทสประตูอีกทีหนึ่งโอ้โห แล้วมีฮอบินผ่าน เรียกได้ว่าฉากนี้อลังการงานจ้าง อลังการงานจ้างมากครับผม ทีนี้เราก็ต้องเปิดประตูให้น้องออกมาก่อน เปิดประตู
A carnivore, I see. This time, a Ceratosaurus. There are distinctive spines that run down its back,
ดูซิว่าน้องจะเดินออกมาไหม ไม่ใช่ทางโน้น
and a bladed horn on its head.
น้อง อีกทางหนึ่งฮัลโหล
Just what you don't want to run into when you're out there alone.
ทางนู้น ทางนู้น
Or in a
หันไป ตอนนี้ดู ตอนนี้ เกณฑ์ทุกอย่างอยู่ในความโอเคนะผม สะดวกสบายใช้ได้ ก็ยังไม่ดุเท่าไหร่ตอนนี้ โอเค แสดงว่าที่ผมสร้างนี่ได้ผลนะครับ สร้างประตูเปิดปิดไว้ให้ โคตรเฟี้ยว แต่ว่าต่อไปก็ไทรเซราทอปนะผม เพิ่มไดโนเสาร์ลายใหม่มาอีกตัวหนึ่งฮะ ออกมาเป็น สีอะไรวะเนี่ย สีเขียวเหรอ ไม่เขียวอะสีปกติเลยนี่มา ไม่เป็นไรฮะ เราเปิดประตูนี้ปล่อยให้มันออกไป เฮ้ย มีสัตว์เป็นโรคติดต่อ ไม่ได้แล้วต้อง อันนี้เดี๋ยว เราให้อาหารเพิ่มก่อนครับ มีจำนวนสัตว์เพิ่มเราก็ต้อง
Oh my gosh, you got a sick dinosaur on your hands.
ให้อาหารเพิ่ม แล้วเราก็ไปหา
It's time to treat it. Or what comes next,
เจ้าหน้าที่ อุทยาน นะครับผมให้มา
that's going to be on your hands as well.
ฉีดยาให้หน่อย โอเค โอ้โห อ่ะ อยู่ไกลซะด้วย ฉีดยาปุ๊บ แล้วก็เติมอาหารให้ด้วยเลยแล้วกันนะ มา
Sick dinosaurs can become potentially dangerous dinosaurs.
อุ้ย มีไดโนเสาร์ป่วย เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนงานแล้ว
Upping the risk factor in the facilities.
ต้องให้ฉีดยา2ตัวก่อนแล้วค่อยเติมอาหารเนาะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้ยาไดโนเสาร์เพิ่มอีก1ตัว เพิ่มงานให้ตัวนี้ ปึ๊บ แล้วค่อยมาให้ยา ให้ยาเสร็จแล้วค่อยมาเติมอาหารนะครับ ไปครับผม ปืน ขับมาไล่ยิง หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น ยิง <laughs> ยิงปักตูดไปหนึ่งที โอ้ มันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ ไอ้เพื่อนมันลงน้ำน้ำมันลึกนะเพื่อน เพื่อนจะลงไปยิงมันจริงเหรอ ลงไปยิงครับผม เจ็บไหมล่ะ เอ้ยมันโดนลูกดอกไปแล้วนี่หว่า <laughs> ลูกดอกปักตูด วิ่งไปนู่นละ โอเค หายดีแล้วหนึ่งตัว มีรายได้เหรอครับ อะไรวะเนี่ย ภารกิจสำเร็จ ชีวิตก่อนประวัติศาสตร์ แจ่มเลย เราได้อัปเกรดวิจัยมานะครับ
Done. We are on the path to a pure strain dinosaur.
ฉันทำได้ แล้วกำลังอยู่บนเส้น
This will definitely shift the paradigm.
ทางสู่ไดโนเสาร์สายพันธุ์แท้ โอเค
I can't ignore this accomplishment,
ต่อไปเราก็ ต้องไปฉีดยาให้
and with your help, obviously, that goes without saying.
กับอีกตัวหนึ่งนะครับ หวังว่าเจ้า
And your direction.
สัตว์กินพืชนี้มันจะ
I think
ไม่ทำร้ายเรานะ
too. Let's do this again.
<laughs> เพราะถ้ามันวิ่งใส่เรานี่น่าจะอันตรายน่าดูเลย
I'll let
Dr.
โอ้หายดีแล้ว
Dua flail and fail before.
วิ่งไปนู่นเลยฮะ
Now with you, she believes she is on her way.
ไปต่อไปเราไปฉีดไอ้ตัว เล็ก เฮ้ยมันวิ่งมา หาเราปะเนี่ย
Does she really think she can accomplish
ไทรเซราทอปวิ่งมาหาเราครับ
If not.
อย่าขวิดนะ อย่านะ อย่านะ อย่าทำร้ายทีมสำรวจ ปล่อย อย่ามายืนบัง อย่ายิง อย่าสลบ โอ้ เอาชนแม่ง โอ้โหจูบกันแล้ว จูบกันแล้ว เล่นกับไดโนเสาร์อย่างใกล้ชิด เล่นกับ <laughs> ไดโนเสาร์อย่างใกล้ชิด โอเค รอด ไปยิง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 ให้เสร็จ โอ้ย หวังว่ามันจะไม่วิ่งกลับมานะครับ ยิงยิง เอาให้เสร็จเร็วๆ ปิดประตูก่อน ผมลืมปิดประตูครับผม เย้ย โดนขวิด โอ้ย รถกระเพื่อม โอ้ย ยังไม่ตาย สภาพ 55% ครับ ยังไม่เจ๊ง งั้นรีบเติมอาหารแล้วก็รีบออกจากที่นี่กัน โอเค เติมอาหาร ผมว่าไม่ทันใจว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขับเองดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราชักช้านี่โอกาสที่มันจะกลับมาขวิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขับออกไปเองดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจ้าหน้าที่อุทยานจะตายห่านซะก่อน โอเค ออกมาแล้ว ปลอดภัย <laughs> แล้วเราสัตว์กินพืชเราเป็นไง ไอ้สัตว์กินเนื้อเราเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ อุ้ย อยู่ในสถานะพึงพอใจ เรียกได้ว่าสบายใจเลยนะครับ ฝั่งนี้ เอ้ย นี่ไง เราลองไปถ่ายรูปไทรเซราทอปนะครับ เพื่อภาพมูลค่า 5,000 บาทดูดีกว่า quest เราจะได้ผ่านจะดีว่า เมื่อกี้เห็นมันหลับว่าจะเข้าไปถ่ายนะครับ ตอนนี้มันตื่นแล้ว <laughs> ถ่ายมันอยู่นอกกรงนั่นแหละ วิ่ 9,000 เลยเหรอ อย่างเดือด อุ้ย เดี๋ยวประตูมันเปิดอัตโนมัตินี่หว่า ปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยวมันวิ่งออกมา
You have a real eye for composition.
คุณมององค์ประกอบได้ขาดจริงๆ มันขาดยังไงวะ เออ
Taking that contract is the smart choice.
ใช้ได้ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
You've
ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับ Jurassic Park Evolution Part ที่ 2 นะผม ถ้าใครสนใจติดใจชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LenRaiKarn Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีภาค 3 4 5 ต่อไปนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย